วันนี้เรามาเปิดกล่องปลาดาวนะครับ ไม่ใช่ปลาหมึกนะครับโอ้ ครับ กันเลยแทน ออกมาแล้วครับก็เปิดเสร็จแค่นี้ ขั้นแรกจะมีแค่เสียง ขั้นที่สองจะหมุนด้วยเห็นไหม หมุนโอ้โหโอ้
Starfish.
นี่ก็ไอเคแบบชนถอยเหมือนกัน อันนี้รู้สึกว่า มันจะไม่ค่อยวิ่งนะ เหมือนมันจะฝืดๆอ่ะนี่ดูไอเคดีกว่า
Crocodile.
และบิดกระต่าย กระต่ายกระ
Rabbit.
ต่ายกระต่าย นี่ Ankylosaurus ไอเคก็จะมีกลไกเฟืองเห็นไหม เอ้า elephant rat แล้วก็ blue elephant แล้วก็ pig นี่มาเลยแข่งกัน แข่งกัน
Elephant.
วิ่งแข่งกัน ไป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 ตัวนี้อีกตัวหนึ่งโอ้วิ่งแข่ง
Okay.
Pig.
วิ่งแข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 ่ง โอ้โหเบียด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  ตัวนี้นี่หมุนโชว์ตัว
Penguin.
เฟี้ยวเหมือนกันนะตัวเนี้ยเห็นไหม แท่งกวิน ตัวนี้ตัวชนถอยนะครับ บี้พึ่ง
Okay.
<laughs>
Bee.
พึ่งชนถอยก็มีอะไร เฮ้ยหงายท้องหงายไส้ ตัวนี้ก็คร่าวตัวสีเหลืองสีสดใส และตัวสุดท้ายคือเจ้าม้าโพนี่ โอเคเจอกันใหม่ที่หน้านะครับบ๊ายบาย